สวัสดีเช้าๆนะครับน้องๆทุกนายนะครับยินดีกับพวกเรานะครับที่ได้ นะที่ได้ ประดับเครื่องหมายอาร์มลาดตระเวนนะครับใครยังไม่รู้นะครับว่าอาร์มลาดตระเวนเป็นยังไงนะครับให้พวกเราไปดูที่ ข้างในนะครับสัญลักษณ์คืออะไรให้พวกเราได้รู้นะครับแล้วก็ยินยินดีกับพวกเราได้เปลี่ยนหมวกแล้วนะครับจากหมวกแปดเหลี่ยมนะครับเป็นหมวกเบเล่แล้วนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของกองพันลาดตระเวน ในในกองทัพเรือนะครับมีสองหน่วยนะครับที่ใช้ก็คือกองพันลาดตระเวนกับหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือนะครับหรือมนุษย์กบนะครับมีสองหน่วยเท่านั้นนะครับที่ใช้หมวกเบเล่นะครับสองหน่วยเท่านั้น นะครับก็เห็นพวกเราใส่หมวกแล้วนะครับก็เริ่มดีแล้วอ่าเดี๋ยวจะให้มาดูตัวอย่างนะครับให้ดูตัวอย่างเดี๋ยวจะให้เพื่อนเราออกมานะครับตามสบายพัก ปัญญามา อ่านี่นะครับนี่ ไอ้หนุ่มรูปหล่อนะครับ
รอรอ
อ่ารูปหล่อจากเมืองยโสนะครับของดีนะเมืองยโส
ลาบครับ
ลาบยโส
ครับผม
อ่านี่นะครับการใส่หมวกนะครับมาดูใกล้ๆนะครับอ่า การใส่หมวกนะครับหมวกเบเล่ของเราเนี่ยคือ อ่าข้อเสียของเราคือมันจะแข็งใช่ไหมครับอ่ามันจะแข็งให้พวกเราเนี่ยนะครับไปชุบน้ำก่อน อ่าชุบน้ำก็มาดัดใหม่การใส่นะครับเนี่ยให้หน้าหมวกนะครับอยู่ประมาณเนี้ยหางคิ้วหน่อยนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรแต่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับหมวกของเราเนี่ยมันมันจะตัดแบบไม่เหมือนเพื่อนนะครับคือมันจะไม่มันมันจะไม่ตัดร่องตรงเนี้ยนะครับนะหันมองนะครับมันจะไม่ร่องแบบเนี้ยเราต้องจะ เราจำเป็นจะต้องมาดัดเอา นะครับมาดัดก็คือการ ดัดบ่อยๆนะครับลูบบ่อยๆนะเดี๋ยวจะบอกวิธีนะครับในการสวมหมวกที่ถูกต้องนะครับ อ่าให้เรานะครับให้เราเนี่ยนำมือขวาขึ้นมาอ่าทั้งหมดทำครับ มือขวามาที่ที่อ่าที่หน้าหมวกของเราจากนั้นมือซ้ายนะครับ อยู่ข้างหลังมือขวานะครับปัดลูดลงมาแบบนี้ ปัดปัดลูบไปมาแบบนี้เห็นไหมครับนี่แบบนี้ เห็นรูปแบบนี้ เนี่ย นี่ลูบบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะเข้าทรงเอง นะครับลูบบ่อยๆเดี๋ยวเข้าทรงเอง นะ เนี่ย เห็นไหมครับนี่มันก็จะหล่อเหมือนปัญญานะครับนะ ทุกคนใส่ได้ดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าหมวกมันยังแข็งอยู่ นะครับหมวกมันยังแข็งอยู่ นะใส่ให้ถูกต้องนะครับนะใส่ให้เท่ให้หล่อนะเป็นไงก็เปลี่ยนหมวกแล้ว นะครับอันนี้คือเขาให้ยืมก่อนนะ ให้ยืมก่อนนะครับให้ยืมนี่ก่อน นะแล้วก็นี่ก่อนนะยังต้องออกฝึกกับน้องพลทหารอีกห้าวัน นะครับในสิ้นเดือนหน้านะครับเราต้องฝึก ฝึกรับอาร์มอีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ที่จะติดได้ง่ายนะครับไม่ได้ที่จะสวมไม่ง่ายนะอันนี้เขาให้ยืมก่อนใช่ไหม
แล้ว
นะเพราะฉะนั้นจะต้องมีการฝึกนะครับอีกห้าวันนะ เพราะฉะนั้นแล้วข้าราชการใหม่นะครับที่ย้ายเข้ามาสังกัดกองพันลาดตระเวนนะครับจะต้องฝึกระดับอาร์มก่อนห้าวันนะครับเพื่อ เป็นแบบแบบแผนนะครับแบบแผนเหมือนครูธงเหมือนกันนะครับผมก็พี่ก็ฝึกเหมือนกันนะครับห้าวัน เหมือนไปซ่อมปีกใหม่ เหมือนไปซ่อมปีกใหม่นะครับนะโอเคครับขอบใจมากครับผมเชิญครับ